สวัสดีครับ สวัสดีประจำ EP ที่ 100 นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรือนของเมลอนนะครับ แล้วก็องุ่นซึ่งได้ลงไปเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เมลอนก็มีอายุได้ 29 วันนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่ 1 เดือนนะครับ นี่นะครับ ความสูงของยอดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณหัวเข่านะครับ ถ้านับยอดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณนะครับ เดี๋ยวจะนับดูนะฮะ ประมาณนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ7ถึง8ยอดแล้วนะครับ ช่วงระหว่าง1ถึง9เนี่ยเราจะทำการเด็ดทิ้งนะครับ พอถึงยอดที่10นะครับ เราก็ค่อยเริ่มไว้แขนงนะครับ แล้วก็เริ่มผสมเกสรเมื่อถึงยอดที่10นะครับ ทีนี้นะครับจาก1เดือนที่ผ่านมานะครับ ปัญหาที่เจอนะครับมี2ต้นนะครับ ที่เป็นเพลี้ยอ่อนนะครับนี่ครับผูกฟางแดงไว้นะครับ นี่นะครับ จะมีเพลี้ยอ่อนขึ้นมานะครับ ผมเปิดดูใต้ใบนะครับ ตอนที่มาทำค้างนะครับ เพลี้ยอ่อนขึ้นนะครับ พอเจอปุ๊บผมก็มัดฟางไว้นะครับ แล้วก็จัดการนะครับ โดยการใช้ น้ำมันพืชอัตราส่วนนะครับ น้ำมันพืช1ช้อน น้ำยาล้างจาน1ช้อน ผสมน้ำ2ลิตรนะครับ แล้วก็ผสมกันแล้วก็ใช้ฟอกกี้หรือว่าใช้เครื่องพ่นก็ได้ครับมาฉีดพ่นนะครับ พ่นแค่1ครั้งเนี่ยนะครับ ตัวเพลี้ยอ่อนจะไหม้เข้าเลยนะครับพ่น2ครั้งนะครับ3ครั้งเนี่ยก็คือไม่มีเลยนะฮะนี่คือประมาณ3ครั้งนะครับ3 ถึง 4ครั้งเนี่ยนะครับคือจะหายเลยนะครับ ถ้าพ่นนะครับจากการใช้สูตรนี้นะครับ ถ้าใช้กับที่เป็นมะเขือนะครับ เพลี้ยหายแต่ว่าเขายังตั้งตัวก็คือใบอาจจะมีการหงิกงอเข้าหรือไม่ค่อยสวยนะครับหลังจากที่เพลี้ยหายนะครับ แต่ว่าเมลอนเนี่ยนะครับหลังจากที่พ่นไปใบเขาก็ไม่ได้มีอาการที่จะหงิกงอหรือว่าใบใหม่นะครับ ก็คือใบยังปกติด้วยอัตราส่วนเท่านี้นะครับ นี่ครับเพลี้ยอ่อนคือไม่มีเลยนะครับ นี่ฮะจะเป็นลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็นคราบดำๆของเพลี้ยนะครับ นี่ครับ จะเป็นคราบดำๆของเพลี้ยนะครับ เพลี้ยก็คือหายแล้วนะครับพ่นประมาณวันละครั้งครับ อาจจะเป็นช่วงเช้าๆหรือว่าช่วงตอนเย็นๆตอนที่ไม่มีแดดแล้วนะครับ ก็พ่นเสร็จนะครับ ก็คือตอนแรกก็จะมีมดคันไฟเต็มนะฮะแล้วก็พ่นทั้งใบแล้วก็ พื้นด้วยนะครับ นี่คือการแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ เจอปัญหา นี่ก็เพลี้ยไฟนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เพลี้ยไฟ เพลี้ยอ่อนนะครับ แต่ก็หายแล้วนะครับ อีกหนึ่งปัญหาที่เจอนะครับ คาดการว่าน่าจะเป็นเพลี้ยไฟนะครับนี่ครับ เพลี้ยไฟลายแดงนะครับ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าเป็นอะไรหรือว่าอาจจะเป็นไวรัสก็ได้นะครับ ใบหงิกงอเข้านะครับ เนี่ยยอดไม่เดินนะครับเนี่ยต้นข้างๆกันยอดไปไกลแล้ว แต่ว่าตรงนี้ยอดยังไม่เดินนะครับ นี่ครับ ผมก็เหมือนเดิมครับก็ใช้ที่เป็นสูตรเมื่อกี้นะครับพ่นเหมือนกันครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ก็ยังไม่ ได้สวยขึ้นเท่าไหร่นะครับ ทีนี้นะครับ ช่วงนี้คือเขายังไม่ได้มีดอกที่จะใช้ผสมเกสรนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ติดผล ผมก็ทำการนะครับ ป้องกันปัญหาก็คือก็ใช้สูตรเมื่อกี้ครับ พ่นทั้งแปลงเมื่อวานนะครับ เมื่อวานทำการพ่นทั้งแปลงนะครับ ก็คือเป็นการป้องกันปัญหาเพราะว่าตอนที่เขาเริ่มที่จะมีลูกเนี่ยนะครับ ก็ไม่อยากจะ ใช้สารที่มาจากเคมีภัณฑ์นะครับ แขนงเราก็เด็ดทิ้งเลยนะครับนี่ฮะเขาจะเริ่มมีแขนงแบบนี้นะครับ แล้วก็มีลูกออกมานี่ครับ ถ้าเราเอาไว้แต่ว่าเรายังไม่ถึงจุดที่ไว้นะครับแล้วก็เด็ดทิ้งได้นะครับ ก็เลยทำการพ่นเพื่อป้องกันไว้ก่อนนะครับ ก็คิดว่านะครับน่าจะอีกไม่เกินสัปดาห์หนึ่งก็น่าจะถึงนะครับถึงยอดที่10ก็จะเริ่มที่จะไว้แขนงเพื่อเอาไว้ลูกนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องรักษาเขาอย่าให้เขามีโรคนะครับ ก็คิดว่านะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะอาจจะนะครับพ่นอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูอาการนะครับก็ เพื่อเตรียมที่จะ ไว้แขนงต่อไปนะครับ อันนี้มาถ่ายให้ได้รับชมนะครับ อันนี้ก็คือเราจะเน้นไปที่การปลูกแบบ ปลอดภัยนะครับ อะไรที่เราจะสามารถหยิบจับ มาใช้ได้นะครับ ในครัวเรือนแล้วก็เอามาใช้ในการแก้ปัญหานะครับ อาจจะไม่ใช่อินทรีย์ 100% นะครับ แต่ว่าเรา เน้นความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีความปลอดภัยกับการที่เราไปใช้เคมีโดยตรง นะครับ อีกอย่างเราเน้นที่จะพึ่งพาตนเองนะครับ สิ่งเหล่านี้เราก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ เพราะว่าน่าจะมีอยู่ทุกบ้านนะครับ อันนี้มาอัปเดตให้รับชมนะครับ เหมือนเดิมครับ ส่วนธาตุอาหารทางดินก็มีเพียงปุ๋ยหมักนะครับ ก็คือเราไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยนะครับอันนี้นะครับ โอเคครับ มาถ่ายให้ได้รับชมนะครับ ก็สวัสดีประจำ EP ที่ 100 นะครับผม สวัสดีครับ